สวัสดีครับผมจากช่อง HauntingEchoes จะมาเล่า
เรื่องเสียงร้องจากป่าช้าเก่า เรื่องมีอยู่ว่า ป่าช้าเก่าแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมหมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อบนแผนที่มันถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาไม่มีใครกล้าเฉียดไกลเข้าไปใกล้ยกเว้นพวกเด็กวัยรุ่นที่มักจะท้าทายกันด้วยความคึกคะนองแต่เรื่องเล่าที่ลือกันมาเป็นชั่วรุ่นก็คือเมื่อใดที่ได้ยินเสียงร้องไห้จากในป่าช้ายามค่ำคืนอย่าตอบรับอย่าเดินเข้าไปและอย่าหันกลับมามอง ในคืนพระจันทร์ดับอากาศเหน็บหนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมากลุ่มวัยรุ่นสี่คนต้นเบลนายและแม็กตัดสินใจเล่นเกมท้าผีพวกเขาเลือกป่าช้าเก่าเป็นสนามประลองความกล้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นผสมความไม่เชื่อ ใครเข้าไปถึงหลุมที่อยู่ลึกสุดแล้วถ่ายรูปกลับมาได้จะถือว่าชนะต้นเสนอพลางหยิบไฟฉายขึ้นมาเขย่า แต่เขาว่ากันว่าที่นั่นมีเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ถ้าได้ยินเมื่อไหร่ต้องหนีทันทีเบลพูดเสียงสั่นแม้จะพยายามทำเป็นคำกลบเกลื่อน ก็แค่เรื่องแต่งหลอกเด็กไม่เห็นมีหลักฐานสักรายแม็กว่าเสียงแข็ง เอาหลับไปกันเหอะเดี๋ยวฟ้าสว่างซะก่อนจะหมดสนุก ทั้งสี่เดินฝ่าความมืดเข้าสู่แนวป่าช้ากลิ่นอับชื้นและลมหายใจเย็นเยียบพัดผ่านพงหญ้ารกบรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงรองเท้าเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบทุกคนใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เมื่อมาถึงบริเวณหลุมศพลึกสุดเสาไม้ผุๆที่เคยใช้กางเขนปักไว้นานจนไม่เหลือแม้ชื่อพวกเขากระจายตัวกันสำรวจเพื่อเก็บภาพหลักฐานว่ามาถึงจริงทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมา แอะ เสียงคล้ายบานประตูไม้เก่าๆกำลังเปิดช้าๆดังมาจากหลังแนวต้นไม้ ได้ยินไหมเบลกระซิบหน้าเธอซีดเผือด ลมพัดมั้งอย่าคิดมากต้นตอบแต่สายตาเริ่มหวาดระแวง ฮือ ฮือออ เสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากทิศทางเดียวกับเสียงเมื่อครู่ทุ้มต่ำเหมือนผู้หญิงเศร้าอย่างหนัก เฮ้ยไม่น่าจะใช่ลมแล้วล่ะนายพูดพลางถอยหลัง กลับกันเหอะเบลแทบจะร้องไห้ แต่ก่อนที่ใครจะได้ขยับเสียงร้องนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหลมสูงเย็นเยียบจนน้ำในไขสันหลังแข็งตัว ห้ามหันกลับ เสียงกระซิบเล็ดลอดออกมาจากความมืด ทุกคนยืนนิ่งหายใจไม่ออกจู่ๆแม็กที่อยู่ท้ายแถวก็ร้องลั่น ไอ้เชี่ยมีมือมันจับขาฉัน แม็กพุ่งตัววิ่งแต่พลาดสะดุดรากไม้ล้มลงเสียงโครมใหญ่ตามมาด้วยความเงียบอีกครั้งเบลวิ่งกลับไปหาแม็กแต่พบเพียงรองเท้า ข้างหนึ่งตกอยู่บนพื้นไม่มีร่องรอยของเขา มาแม็กไม่มีคำตอบ นายเริ่มสติแตกวิ่งลัดแนวหลุมศพออกไปต้นตะโกนไล่ตามแต่เสียงหัวเราะนั้นกลับดังก้องขึ้นเรื่อยๆเหลืออีกสอง แกหันมาไม่ได้อย่าหันมา แต่เบลทนไม่ไหวเธอหันกลับไปมองด้านหลังและสิ่งที่เธอเห็นคือ หญิงสาวผมยาวใบหน้าขาวซีดห้อยหัวลงมาจากกิ่งไม้ใหญ่ดวงตาโพลงกว้างเป็นโพรงมืดริมฝีปากสยยิ้มเธอกำลังร้องไห้และหัวเราะไปพร้อมกัน เบลกรีดร้องลั่นก่อนร่างจะถูกลากหายไปในเงามืดเสียงเล็บขูดพื้นดินและเสียงเนื้อฉีกขาดดังก้อง เหลือเพียงต้นคนเดียวเขาวิ่งสุดชีวิตฝ่าความมืดออกไปยังทางเข้าป่าช้าหอบหายใจแทบขาดใจเมื่อพ้นขอบเขตของแนวไม้เขาทรุดตัวลงอย่างหมดแรง รุ่งเช้าตำรวจและชาวบ้านตามมาหาแต่ไม่พบร่องรอยของเบลแม็กหรือนายมีเพียงภาพ ในโทรศัพท์ของต้นที่ถ่ายไว้ก่อนเหตุการณ์ ซึ่งเต็มไปด้วยเงาคล้ายผู้หญิงยืนอยู่ทุกมุมภาพ แม้จะไม่มีใครมองเห็นตอนถ่ายก็ตาม เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ฟังแต่ไม่มีใครเชื่อคิดว่าเป็นอาการหลอนจากความเครียดเขาถูกส่งตัวเข้ารักษาในโรงพยาบาลจิตเวชหลายปีผ่านไปเรื่องราวเงียบหายไปจากความสนใจของสื่อจนกระทั่งวันหนึ่งนักข่าวสาวคนหนึ่งชื่อวารีได้รับไฟล์ลับจากบุคคลนิรนามเป็นภาพถ่ายจากคืนที่เกิดเหตุ ในภาพสุดท้ายวารีสังเกตเห็นเงาของหญิงสาวผมยาวคนเดิมยืนอยู่ข้างหลังต้น โดยที่ใบหน้าของเธอหันมาตรงกล้องและยิ้ม วารีขยายภาพดูอย่างละเอียดก่อนจะกดพิมพ์คำถามส่งไปยังผู้ส่งไฟล์ คุณไปถ่ายภาพนี้มาได้ยังไง ไม่นานนักมีข้อความตอบกลับมา ฉันไม่ได้ถ่าย เธอให้ฉันมาและตอนนี้เธอกำลังตามหาคนใหม่ ขณะที่วารีกำลังอ่านร่างของเธอก็เย็นเฉียบลง และเธอได้ยินเสียงบางอย่างกระซิบแผ่วๆข้างหู ห้ามหันกลับ
หากคุณชอบเรื่องลี้ลับฝากติดตามช่อง HauntingEchoes ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ